แล้วนะครับ
ผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำไหมนะครับแนวรับมีนิติพงษ์เสลานนท์ครับเอเวอร์ตันสุพรรณทองสงแนวรับก็มีทิตาธร
ไทยธานี เอฟ ซี ทีมเยือนนะครับชุดสีน้ำเงินถุงเท้า ลันเวย์อาจจะน้อยไปหน่อยครับต้องตีโค้ง ทุ่มไกลเข้ามาเลยครับแล้วถึงด้วยครับสุพรรณโมงชนคานโอ้ยซ้ำอีกทีก็หลุดกรอบข้าม ให้มาคุโนริหยอดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วแย่โอ้โห บูเซนอากาซานี่ครับ
นี่ครับพุ่งมา ไม่ถึงนะครับแต่ว่าเท้านี่เลยครับโอ้โห
นั่นแหละครับโอ้โห มีหลายเคส ที่เราเห็นกัน โอ้อยู่ที่ดุลพินิจเลยครับ
แต่ลูกนี้เนี่ยครับเนี่ยรับถึงบอลก่อนแล้วครับแล้วเท้าเนี่ยครับโดน
โอ้โหถูแบงคอกเหลือสิบคนครับ เลสฮาฟครับพลิกหนีไปแล้วไหลลูกนี้ไปแล้วครับกันพลยิงลูกนี้โอ้โหติดมือจิรวัตรแล้ว อย่างงานกาบูระครับให้มาเอาฮาฟ ไหลลูกนี้นิติพงศ์ครับเปิด ไปเสาสองเอเวอร์ตันมงตั้งเข้ามาตรงกลางแล้วพักลงมาแล้วเสียคุโนริยิงเข้าไปเลยครับ
ของเซยะคุโนริครับโอ้โหนานๆจะได้บุกครับโอ้ตัวผู้เล่นก็น้อยกว่าครับแต่สุดท้ายมาได้
เชอร์ โมเมดิซ่าขวางไปหน้ากรอบเขตโทษไหลเข้าลูกนี้แล้วยิงดิดดิดโอ้โหลูกนี้ครับ ไม่ต้องง้างเยอะ
มาทำสำเร็จนะครับจากบรูโน่ไบโอครับโอ้โหเดี๋ยวได้ดูภาพช้าครับลูกยิงโอ้ สุดยอดจริงๆครับอืม
เบนเดวิส เปิดเข้ามาขึ้นไปโมงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห
โอ้โห
แล้วเจ้าเก่าครับบูโดไบโอครับ
สามครับโอ้โหในช่วงท้ายเกมครับโอ้โห ลุ้นเลยครับตอนนี้แฟนบอลอุทัยธานี เอฟ ซี ครับลุ้นว่าทีมจะสามารถปลดล็อก
นัดแรกในฤดูกาลนี้ครับบุกมาชนะทรูแบงค็อกยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งครับ